หนึ่งในคดีที่น่าสนใจของศาลปกครอง คือคดีที่ชาวบ้านอำเภอแม่อาย รวมกลุ่มกันยื่นฟ้องขอความเป็นธรรม เนื่องจากทางการมีคำสั่งเพิกถอนสัญชาติไทย และจำหน่ายชื่อของพวกเขาออกจากฐานข้อมูลทางทะเบียน และบัตรประจำตัวประชาชน ทำให้ผู้ฟ้องคดีเหล่านี้ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากต้องกลายเป็นชนกลุ่มน้อย ที่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงในประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของตน
ค่ะชื่อนางบุญพงมา สัญชาติไทยนะคะ สถานะสถานะสัญชาติไทย อาชีพก็เกษตร น้องสาวเรียนเรียนจบปริญญาและอยากได้อยากทำงานข้าราชการ ทีนี้ก็เลยชวนกันไปอำเภอว่าไปขอพิสูจน์สถานะว่าเราอ่ะเป็นคนไทยไหม อพอไปพิสูจน์ปีสี่สองเนี่ยก็ผ่าน เพราะว่าพอผ่านเสร็จน้องก็เข้ารับราชการเป็นตชดเนาะ พอมาปีสี่ห้านี่น้องก็บอกว่าพี่บ้านเราอ่ะห้าคนเนี่ยถูกจำหน่ายแล้วนะก็สงสัยว่าทำไมต้องมาจำหน่ายแล้วเราผิดอะไรทำไมต้องทำแบบนี้นะก็อยากรู้ว่าก็ไปขอทนายที่ฝางว่ามาช่วยดูหน่อยว่าเป็นมันเป็นเพราะอะไรเขาก็คุยถึงน้องสาวว่าเป็นเป็นถึงข้าราชการทำไมโดนแบบนี้ก็เลยบอกว่างั้นก็ต้องไปหาสวท่านก็แนะนำว่าถ้าเป็นแบบนี้ต้องฟ้องศาลปกครองทีนี้ชาวบ้านก็รวมตัวกันไปพอเราไปถึงเราก็ไปคุยกับสภาทนายความแล้วได้ยื่นหนังสือวันนั้นแหละแต่จริงๆพี่บุญที่พี่บุญตามนะเพราะว่าอยากรู้ว่าถอนทำไมเขาเพิกถอนชื่อและจำหน่ายรายชื่อออกจากทะเบียนราษฎร์เนี่ยเพราะอะไรทุกคนไม่ให้คำตอบเลยนะแต่มีอยู่ท่านเดียวที่ให้คำตอบก่อนจะขึ้นรถบอกว่าเนี่ยพวกเธอ อ่าเป็นคนที่ซื้อบัตรใช่ไหมอ่าเอาเงินไปซื้อบัตรสวมบัตรใช่ไหมอ้าวเราไม่ได้ซื้อนะ เราไม่ได้จ่ายนะก็มีความคิดว่าเออถ้าลักษณะแบบเนี้ยสู้ได้ไม่ต้องกลัวเราบริสุทธิ์ละ
สรุปแล้วที่ศาลปกครองสูงสุดตัดสินลงมาก็คือให้ให้นำรายชื่อชาวบ้านที่เพิกถอนตามคำสั่งอำเภอแม่อายเนี่ยเข้าทะเบียนขึ้นหมด วันนั้นนี่ บรรยายไม่ได้ <laughs> คือมันมันดีใจสุดๆนะครับ
จะตัดสินว่าไงนะ จะตัดสินว่าไงนะ จนถึงวันสุดท้ายที่ศาลให้ไปฟังคำพิพากษา พอคำพิพากษาศาลออกมาปุ๊บ ชาวบ้านที่อยู่ข้างนอก ดีใจเฮร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ส่วนตัวพี่บุญก็ไปนั่งฟังเนาะ นั่งฟังในศาล ก็ดีใจอะ
เพราะหน้าที่ของพวกเราคือคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนและการดำเนินงานของรัฐเพื่อประโยชน์สาธารณะ คดีฟ้องขอให้ขูดลอกแผ่นป้ายโฆษณาออกจากตู้รถไฟเป็นอีกคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการละเลยต่อหน้าที่ของหน่วยงานทางปกครองคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อผู้ฟ้องคดีต้องโดยสารรถไฟขบวนด่วนพิเศษเพื่อไปกลับพระนครศรีอยุธยาเชียงใหม่เป็นประจำซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางนานนับสิบชั่วโมงกว่าจะถึงที่หมายระหว่างการเดินทางผู้ฟ้องคดีต้องมองวิวทิวทัศน์ผ่านกระจกหน้าต่างที่มีแผ่นป้ายโฆษณาสินค้ามาปิดทับไว้ทำให้เกิดอาการตาพร่ามัวคลื่นไส้ตลอดการเดินทางผู้ฟ้องคดีได้ร้องเรียนไปยังหน่วยงานผู้รับผิดชอบแล้วแต่ไม่ได้รับการแก้ไข จึงได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง
ชื่อปรีชาเชื้อพลากิจนะฮะขณะนี้รับราชการอยู่ที่สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีแพ่ง ภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่ มาเริ่มมีปัญหาก็ตอนที่อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือธรรมชาติของคนเนี่ยเวลานั่งรถไฟนานๆเนี่ย มันก็ต้องหาที่พักสายตานะและที่ดีที่สุดก็คือหน้าต่างรถ แต่ครั้นเอาสติ๊กเกอร์ซึ่งเป็นรูพรุนเนี่ยไปติดเอาไว้ มองยังไงก็มองไม่ชัดนะพอนานๆไปมันก็เริ่มเวียนหัว เราก็ต้องหลับตาอย่างเดียว ก็คิดดูนะฮะระยะเดินทางมันเป็นสิบสิบชั่วโมงมันทรมานมากผมก็ยื่นฟ้องศาลปกครองนะให้มีคำสั่งให้การรถไฟเนี่ยลอกแผ่นป้ายโฆษณาออกจากตู้รถหมดทั้งประเทศเลยนะฮะผมไม่ได้เอาเฉพาะเชียงใหม่นะคือขอให้ ที่ติดเอาไว้ทั้งประเทศไทยเอาออกให้หมด คือศาลปกครองสูงสุดพิพากษานะฮะก็เป็นใจความสำคัญว่าไอ้รถโดยสารเนี่ยต้องมีหน้าต่างนะฮะถ้าหากว่าทำหน้าต่างให้มันไร้ประโยชน์มันก็ไม่ต่างอะไรกับเอาคนไปนั่งในรถ ขนส่งสินค้าฮะเป็นการปฏิบัติผู้โดยสารเยี่ยงวัตถุ นะเหมือนไม่ใช่คนเป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ซึ่งข้อความนี้นะก็กระโดนใจมากเลยนะฮะเพราะมาใช้ได้ถูกใจมากครับ
เพราะหน้าที่ของพวกเราคือคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนและการดำเนินงานของรัฐเพื่อประโยชน์สาธารณะ อีกคดีหนึ่งที่เกิดจากบริษัททำเหมืองแร่และโรงแต่งแร่ปล่อยน้ำเสียปนเปื้อนสารตะกั่วลงสู่ลำห้วยคลิตี้ส่งผลต่อชาวบ้านคลิตี้ล่างซึ่งมีวิถีชีวิตแบบพึ่งพิงธรรมชาติไม่สามารถใช้น้ำและจับสัตว์น้ำเพื่อดำรงชีวิตได้เหมือนเดิมอีกทั้งทางการก็ไม่ได้ดำเนินการเพื่อขจัดมลพิษและฟื้นฟูลำห้วยคลิตี้ให้คืนสู่สภาพเดิมชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง
ผมชื่อนายกำธรศรีสุวรรณมาลาครับคือเป็นชาวบ้านคลิตี้ล่างซึ่งเป็นคณะกรรมการคนหนึ่งในคลิตี้ล่างครับเกิดผลกระทบกับชุมชนเองเนี่ยมันก็ส่วนมากจะเกี่ยวกับเรื่องการปวดตามข้อนะปวดหัวแบบเปรี้ยงๆและมึนงงเมื่อก่อนที่เรากินใหม่ๆนะจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะบางทีปวดท้องนะสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดผลกระทบกับลำห้วยหรือเปล่าช่วงนั้นก็มีการรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับเอกสารบัตรนะเอกสารทะเบียนบ้านนะใบมอบอำนาจให้ทนายเข้าไปฟ้องให้แต่เรื่องอื่นทนายก็จะจัดการ
<laughs>
คือวันนั้นก็มีการนัดว่าศาลปกครองจะตัดสินนี่คือคนที่ยี่สิบสองคนฟ้องเนี่ยต้องไปกันทุกคนคือไปนั่งฟังนะเพราะไปวันนั้นก็ศาลตัดสินได้สวยมากเพราะว่าถ้าให้ชาวบ้านชนะคดีซึ่งมันเป็นคดีตัวอย่างมากเลยศาลปกครองเนี่ยได้สั่งให้กรมควบคุมมลพิษลงมาฟื้นฟูลำห้วยคลิตี้นะและตรวจสอบ ทุกระยะสามเดือนนะสามเดือนค้างทุกสามฤดูนะฮะแล้วมีการชดใช้ค่าเสียหายที่ชาวบ้านฟ้อง หนึ่งพัน บาทนะก็ได้เพิ่มขึ้นนะได้เพิ่มขึ้นจริงๆแล้วมันหน้าที่ของกรมควบคุมอยู่แล้วตามที่ศาลปกครองสั่งมามันมันตรงประเด็นชัดเจนนะ
เพราะหน้าที่ของพวกเราคือคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนและการดำเนินงานของรัฐเพื่อประโยชน์สาธารณะ